จะเจงรอวัดเลย ไม่เห็นแต่ไกลเลยเหี้ยออกมาไม้กระพ่วงเลยป้า
พากูลุ้นไหมกับมึง
ป้าไม่กระเพื่อมออกมาเลยแหวกออกมาเลย หิวจัด
โดนไหม
ร้อย โอ้ยรูด
ลูดเหรอ ย
ร้อยครับแตูงฟอกซ้ำโอ้ซ้ำด้วย อื้อหือ ร้อยครับ โอ้ยรูด เรียบร้อยครับแตงฟอกซ้ำโอ้โหซ้ำด้วยอือโหดจัดโอ้โหโอ้โหซ้ำ ฟอกซ้ำโอ้โหซ้ำด้วย โหดจัดโอ้โหซ้ำจับหน่อย
เพื่อนกูเท่แล้ว
จับหน่อย วิ่งวิ่ง โอ้ยวิ่งวิ่ง โอ้ย
กูก็มา
กัดทีแรก กัดทีแรกไม่ติดครับซ้ำทีสอง ซ้ำทีสองโอ้ย ซ้ำทีสองโอ้ย
เอ้า
กัดทีแรกไม่ติดซ้ำทีสองโอ้ยวิ่งชนเรือเรือหัวแตกไหม
โอ้ยหัวแตก
โอ้ยวิ่งชนเรือโอ้ยวิ่งชนเรือเรือหัวแตกไหม โอ้ย ไดโนเสาร์อีกแล้ว น่าจะยังไม่หมดเพื่อนหมดยังวะ
หมดยังอะ
โอ้โห
หมดยังอะ
โอ้ยคันคัน ยังไม่หมดนะ
สู้มันก่อน สู้มันก่อนเฮ้ยออส ดันใจออกไปข้างนอกดันใจไปข้างนอก
มา
ข้างล่างเป็นตออย่าให้มันมุดนะ
ไม่ต้องดันแล้วเข้าแล้วเรียบร้อยครับ
โอ้ย
โอ้ยได้อีกแล้ว
ตัวเดิมเลย
โอ้เป็นสิบหมดแล้วอีกแล้วเนี่ย ไม่ไม่สิบก็แปดเก้าอ่ะ
รวม
โอ้โห
พาเพื่อนมาโดน
โอ้ยมันดุนะ มันมันกัดทีแรกไม่โดนนะมันออกมาอีกนะ
โอ้ อืม
โอ้โห ขึ้นกันนี้เลยโม
อ่ะ
โอ้โห
โมได้
ผมขอจับปลาดีนะครับ นะครับ กับเหยื่อตีนเตะจากผมนอนครับปลาป่าไม่ทำให้ผิดหวังครับ ตัวนี้น่าจะมี เจ็ดแปดอ่ะเบาๆก็พอ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห หมุนมั่วเลย โอ้หลุดพอดี หลุดไหม
มันไหมเพื่อน
ฮะ
มันไหม
มันที่พื้นมันที่พื้น หืม
พามาเจออะไรวะเนี่ย
ฮะ
วันนี้ก็กัดกัดเยอะกับมึงมากเลยนะ
อาปากเลย โอ้ โอ้ โอ้โหเยอะเยอะติดพันไปหมดเลย โอ้ย น้ำตัวเลยครับโอ้โห ไม่ถึงสิบก็ประมาณเจ็ดแปดอ่ะเพื่อนฝากวิ่งเลย
อุ้ยออส ออสออสอยู่ก้อนออสอยู่ก้อนมึงอย่าพึ่งนี่กัดกูอยู่
มึงขึ้นทางนี้นี่ เห็นไหมครับ กับเหยื่อ ตีนเตะ จากผม นาออดครับนาโอ้โห หมูขึ้นขึ้นมาทางนี้นี่ เดินไปอีกเดินหน้าอีกหน่อยมึงอะ ครับ เข้ามือเข้าไม้แล้ว เห็นไหมครับ ที่ผมจะพูดย้ำเสมอครับ ด้วยลักษณะตัวเบ็ดโอเนอร์ครับที่ผมใส่ให้มันยืดยาวเกินขาครับ ทำให้ปลากัดครับมันเข้าคุมเบ็ดก่อนครับเหยื่อไม่พบปัญหาขาขาดเห็นไหมครับโครงลวดใหญ่ๆครับ ตัวเหยื่อหนักๆเตะน้ำเนียนๆครับไม่ผิดหวังกับปลาป่าครับนะนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ผมเนาะจะให้สองตัวเลยครับได้พร้อมใช้งานแบบนี้ไปหนึ่งตัวครับ และ body ไปเปลี่ยนครับสำรองอีกหนึ่งตัว ปลาป่าตัวนี้ น่าจะมีหกเจ็ดครับ กับเหยื่อ ไปเตะ จากผม นาอด ครับ นานา ที่จะไม่ทำให้นาผิดหวังครับ ลองดูครับ วันหนึ่งถ้านาจะออกเขื่อนหรือแถวบ้านนะมีปลาชะโดครับลองดูครับร้อยห้าสิบบาทคุ้มค่ากับราคาที่น้าเสียแน่นอนโอเคครับขอถ่ายภาพนิ่งก่อน เย้
We showed up, glowed up, hold up, where my aces, where my queens? Bet I'm pulled up, hold up, hold up, empty bottles filled with dreams, coked up models and some fiends. Gelato need my greens, what's my motto, where's my team? Hit the throttle, hear the screams like, uh, yeah, it's a race against the clock. Yeah, once I get it.